Hello สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งครับ ทุกคนครับ เดี๋ยววันนี้นะพี่จะมาสอนน้องๆเกี่ยวกับสมการวงรีกัน หลังจากเราเรียนเรื่องเรขาคณิตวิเคราะห์นะครับ และภาคตัดกรวยเนี่ยดำเนินการถึงสมการรูปที่ 3 แล้ว หลังจากเรื่องภาคตัดกรวยเนี่ยนะครับ พี่สอนวงกลม แล้วก็พาราโบลาไปแล้วนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูไปย้อนดูได้เดี๋ยวพี่จะส่ง คล้ายๆ แนะนำให้สำหรับ YouTube เนาะแล้วก็สำหรับใน Facebook ครับไปดูย้อนหลังได้เลยนะครับ วันนี้ครับทุกคนพี่จะมาสอนเกี่ยวกับสมการวงรีครับอ่ะมาดูนะครับว่าวงรีมันคืออะไรว่านะครับ วงรีนะครับมาแล้วนะครับวงรีนะครับ หรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไร ellipse ปะพี่ก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษด้วย เอาไว้ละในฐานที่เข้าใจแล้วกันเนาะ <laughs> นะครับนิยามวงรีครับวงรีคืออะไร มันคือเซตของจุดทั้งหมดครับบนระนาบ ซึ่งผลบวกของระยะทางจากจุดใดๆครับไปยังจุดโฟกัสมี F1 กับ F2 เนาะ F1 กับ F2 ก็คือเป็นโฟกัสที่ 1 โฟกัสที่ 2 มีค่าคงตัวนั่นเอง อันนี้คือนิยามไม่ต้องไปสนใจมัน นิยามมันอะไรคือไม่ต้องไปกังวลมันมากครับ เดี๋ยวพี่จะอธิบายว่าจากนิยามเนี่ยเราได้ความหมายของวงรีเป็นอะไรบ้างเนาะที่มาดูสมการวงรีเลยนะครับนิยามมันไม่ได้ใช้อะไรมากมายเนาะนะครับ สมการวงรีแน่นอนวงรีมันก็เป็นรูปคล้ายๆวงกลมแต่แค่มันจะรีรีจริงครับเลยเรียกว่าวงรีพี่ยิงมุกอะไรวะเนี่ย <laughs> นะครับอ่ะทีนี้สมการวงรีจะมีจุดศูนย์กลางครับมีจุดศูนย์กลางพี่เป็นจุด O แล้วกัน แล้วก็มองว่าเป็น HK เนาะจุดศูนย์กลางตรงนี้ เนาะเป็น HK นะครับทีนี้วงรีทุกคนมันจะมีคล้ายๆว่า คำว่าจุดยอดนะครับว่าจุดยอดคือตรงนี้เห็นไหมจากจุดศูนย์กลางนับไปตรงนี้มันจะยาว A ยาว A นะตรงนี้วัดไปก็ยาว A โอเคปะแล้วตรงนี้นะครับมันจะยาว B สมมุติเนาะอันนี้ก็ยาว B โอเคปะมี A มี B นะครับเสร็จแล้วนะครับมันก็จะมีโฟกัสนี่ตรงนี้ก็คือ C แล้วก็ ตรงนี้ C โอเคปะมีโฟกัสมีจุดยอดจุดยอดคือตรงนี้จุดยอดก็คือนับจาก จุดศูนย์กลางไปนะครับไปตรงนี้จุดยอดแล้วก็ตรงนี้เขาเรียกว่าแกนโทนะครับจริงตรงนี้เขาเรียกว่าระยะแกนเอกนะแกนเอกตรงนี้เรียกว่าแกนโททุกคนแกนเอกก็เหมือนเปรียบเสมือนเป็นความยาวของวงรีโอเคปะแกนเอกแกนโทก็เปรียบเสมือนความกว้างของวงรีโอเคปะงั้นแกนเอกยาวเท่าไหร่เนี่ยถ้าพี่บอกตรงนี้คือ A ตรงนี้คือ A งั้นแกนเอกก็ยาว 2A จริงไหมครับแกนโทยาวเท่าไหร่ครับอันนี้ B อันนี้ B ก็ 2B แบบนี้เนาะ อันนี้คือพิกัดเห็นไหมก็ยาวขึ้นไป B ยาวขึ้นมา B ก็ HK ลบ B ทีนี้ประเด็นอยู่ที่ตรงนี้ ในวงรีเนี่ยมันจะมีวงรีอยู่2แบบอันนี้คือแบบแรกคือแบบแกนนอนเห็นไหม กับแบบแกนตั้ง วงรีแบบตั้ง อันนี้เป็นวงรีแบบนอนนะครับที่วงรีแบบนอนสมการวงรีรูปแบบทั่วไปเลยนะครับ จะอยู่ในรูป x ลบ h กำลังสองส่วนด้วย a กำลังสองนะครับบวกด้วย y ลบ k นะครับกำลังสองส่วนด้วย b กำลังสองเท่ากับ 1 ย้ำว่าฝั่งขวาเนี่ยจะต้องเป็น 1 นะจ๊ะนะครับต้องเป็น 1 นะเป็น 1 นะครับ แล้วต้องจัดให้อยู่รูปกำลังสองสมบูรณ์ด้วยแล้วเครื่องหมายตรงนี้ระวังให้ดีครับ เครื่องหมายตรงกลางเป็นบวกนะทุกคนเป็นบวกนะครับเป็นบวกนะ เดี๋ยวถ้าเป็นลบเดี๋ยวมันจะเป็น hyper เดี๋ยว อีคลิปหน้าเจอ hyper แต่วันนี้ขอวงรีก่อนนะครับที่ถ้าจัดให้อยู่ในรูปแบบนี้แล้วทุกคน จุดศูนย์กลางคือ HK แน่นอนครับ และจุดยอดพี่บอกเลยว่าจุดยอดจะเป็นวัดจากจุดศูนย์กลางจุดยอดเปรียบเสมือนความยาวของวงรีจริงไหมครับ แล้วก็มีจุดโฟกัสโฟกัสคือ C นะครับโฟกัสคือ C นะครับ อ่ะแล้วมีแกนเอกแกนโทที่อธิบายอย่างนี้ก่อน การจะดูว่าเอ๊ะอีเลขไหนเป็น A เลขไหนเป็น B ให้ดูจากตรงไหนนะครับน้องทุกคนครับ ในวงรีเนี่ยมันจะเป็นกำลังสองสมบูรณ์ใช่ไหมอยู่ในรูปหารด้วยเศษส่วนใช่ไหมครับเศษส่วนก็คือส่วนด้วย a เห็นไหมแล้วก็ส่วนด้วย b ส่วน a กำลังสองส่วนด้วย b กำลังสองเนาะ ทีนี้ทุกคน ค่า a เนี่ยนะครับจะเป็นค่าที่มากกว่าค่า b เสมอ สังเกตเพราะอะไรครับ เพราะนี้ มันยาวกว่าจริงไหมถ้าเราเปรียบเทียบจริงเนาะ a มันยาวกว่าจริงปะ b เป็นแค่นี้ งั้นค่า a เนี่ยจะต้องมากกว่าค่า b ทีนี้ทุกคนถ้าค่า a มันไปอยู่ที่ตัวแปรไหน แสดงว่ากราฟนั้นทุกคนมันจะต้องรี คือนอนตามแกนนั้น get ปะเพราะอะไรครับ เพราะค่า a คือค่าของอะไร คือค่าของจุดยอด ในเมื่อจุดยอดมันอยู่ที่ตัวแปร x ทุกคนดูนะ พออยู่ที่ตัวแปร x แสดงว่ากราฟต้องรีตามแกน x เพราะจุดยอดก็คือเป็นไงครับ วัดจากจุดศูนย์กลางไปยังตรงนี้เนาะ ถ้ามันยาวกว่า สังเกตนะ ถ้าเกิด a มันอยู่ที่ x แล้วมันยาวกว่า แสดงว่ากราฟมันก็นอน โอเคปะมันก็นอนนะ แค่นั้นเองทุกคน แล้วในเมื่อมันนอนปุ๊บ ค่าจุดยอด ค่าพิกัดที่เปลี่ยนไปเลยครับ ก็ต้องเป็นพิกัด x จริงไหมเห็นไหมงั้น e ค่า phi e ค่า <laughs> ค่า c กับจุดยอดคือ a ก็บวกไปที่ c อย่างโฟกัสเนี่ยมันจะอยู่ตามแนวเส้นเดียวกับไอ้เจ้าจุดยอดใช่ไหมครับ ฉะนั้นเวลาเราหาค่า c กับค่า a มาได้เนี่ย เราก็ไปแทนที่ พิกัดของจุดยอดก็คือ h ลบ a กับ h บวก a คือฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานั่นเอง ทีนี้ครับในเมื่อเรารู้ a กับ b แล้วเมื่อจัดให้อยู่ในรูปแบบนี้ใช่ปะจะไปหา c ทุกคนหาได้จากอันนี้ครับ ที่จริงความสัมพันธ์ของมันก็คือ a กำลังสองเท่ากับ b กำลังสองบวก c กำลังสองครับทุกคน อันนี้ความสัมพันธ์ เนื่องจากอะไรครับ เนื่องจากค่า a มันยาวกว่าเขาเห็นปะ a ยาวกว่าเขางั้น a ก็มากสุดจริงไหมก็ย่านที่มากสุดยกกำลังสองเท่ากับด้าน b กำลังสองเนาะ แล้วก็อะไรครับ บวกกับ c กำลังสองแบบนี้ get ปะโอเคเนาะ โอเคเนาะ เสร็จแล้วนะครับ แกนเอก แกนเอกก็จะอยู่เท่ากับที่เส้นตรง y เท่ากับ k เลยจริงปะเพราะอีเส้นนี้มันก็คือ y เท่ากับ k เองมันผ่านพิกัด y เป็น k จริงปะอันนี้คือแกนเอกคือ y เท่ากับ k แล้วก็ยาว 2a ด้วย อย่างที่พี่อธิบายไปแล้ว และแกนโทครับอยู่แนวแกน x เท่ากับ h จริงไหมครับ ก็ยาว 2b โอเคนะสรุปก็คือเมื่อเราจัดรูปให้อยู่วงรีแบบนี้แล้วเราดูก่อนว่าอีตัวส่วนเนี่ยอะไรมากกว่านะครับถ้าเลขที่มากกว่าอยู่ที่ แกนไหนแสดงว่านะครับมันจะรีตามแกนนั้นอย่างนี้อยู่ที่แกน x ใช่ไหมงั้นมันก็ต้องรีตามแกน x เพราะว่าค่า a มันมากกว่าใช่ไหมครับทีนี้ในทางกลับกันพี่อธิบายเพิ่มนิดนึงนะพี่ขอไปตรงแบบนี้เลยนะ ขอไปรูปแนวตั้งเลยถ้ารูปวงรีตั้งสังเกตไหมทุกคนแกนค่า a จะไปอยู่ตรงนี้แทนเห็นปะ เห็นไหมว่า a จะไปอยู่กับอะไรครับพิกัด y แค่นั้นพูดง่ายๆคือ e สมการเนี่ยในเมื่อมันเป็นบวกอยู่แล้วอ่ะจะ y ขึ้นก่อนหรือ x ขึ้นก่อนก็ได้แล้วเราดูตัวส่วนก็พอว่าตัวส่วนคือ a เนี่ย ตัวเลขที่มากเนี่ยอยู่กับตัวแปรไหนอย่างนี้ตัวเลขที่มากคือ a อยู่ที่ตัวแปร y งั้นมันก็รีตามแกนตั้งตามแกน y โอเคปะแค่นั้นเองนะอันนี้พี่เกริ่นให้ดูเฉยๆนะพี่แอบมาดูทีนี้ทุกคนเรารู้แล้วมีโฟกัสนะครับ มีวงรีใช่ไหมครับทีนี้เวลาเราได้สมการวงรีมานะครับเราต้องรู้อะไรบ้างพอได้สมการวงรีมาเราก็จะรู้จุดศูนย์กลางใช่ไหมครับรู้จุดศูนย์กลางรู้ความยาวจากจุดศูนย์กลางไปยังจุดยอดทั้งสองก็คือรู้ a แล้วก็รู้อะไรครับรู้เจ้าความกว้างของวงรีก็คือแกนโทด้วยรู้แกนเอกด้วยแกนเอกคือ 2a เนาะทีนี้เราก็ไปเข้าสมการนี้เพื่อหาอะไรครับเข้าสมการนี้เพื่อหา c ก็คือความยาวโฟกัสโอเคไหมครับ โอเคเนาะโอเคเนาะนะครับทีนี้มีคำว่า latus rectum มาอีกแล้ว latus rectum มียาวเท่ากับ 2b กำลัง2ส่วน a หน่วยครับ latus rectum คืออะไรจากเรื่องพาราโบลา latus rectum ก็คือตรงนี้นี่ระยะที่วัดผ่าน โฟกัสเนาะวัดความกว้างผ่านจุดโฟกัสเขาเรียกว่า latus rectum เนาะโอเคเนาะ แล้วก็มีความเยื้องสู่ศูนย์กลางนะครับความเยื้องสู่ศูนย์กลางใช้สัญลักษณ์ตัว e ความเยื้องสู่ศูนย์กลางหายังไงหาจาก c ส่วน a ทุกคน c นี่ระหว่าง c กับ a อะไรมากกว่า a มากกว่า c เป็นตัวตั้งหารด้วยตัวที่มากคือตัว a งั้นค่าที่ได้มันต้องไม่เกิน 1 มากกว่า0แต่ไม่เกิน 1 โอเคปะจบนะอันนี้คือวงรีนะครับทีนี้ถ้าเป็นแนวตั้งหลักการเดียวกันนะครับแต่ว่าพิกัด จุดยอดเนี่ยเนื่องจากจุดยอดมันรีตามแกน y ใช่ไหมงั้นพิกัดจุดยอดคือ a ก็ต้องไปบวกที่พิกัดของ k โอเคปะนี่ไงโฟกัสก็เหมือนกันก็บวกที่ c โอเคปะ แบบนี้เนาะ ขึ้นบนก็บวกลงล่างก็ลบแค่นั้นเองส่วนพิกัด b นะครับก็ไปบวกกับ h แทนความกว้างหรือความยาวแกนโทแค่นั้นเอง อย่างนี้แกนเอกจะไปอยู่ที่ x เท่ากับ h แล้วจริงไหมแกนเอกเพราะมันตั้งไงนะครับแกนโทก็อยู่ y เท่ากับ b แค่นั้นเอง โอเคไอ้ y เท่ากับ k แค่นั้นเองครับทุกคนที่เหลือก็เหมือนกันนะครับโอเคนะโอเคนะเสร็จแล้วทุกคนเสร็จแล้วนี่พี่อธิบายเพิ่มอีกนิดนึงสำหรับความเยื้องสู่ศูนย์กลางครับความเยื้องสู่ศูนย์กลางสูตรคือ c ส่วน a ความเยื้องสู่ศูนย์กลางคืออะไรมันก็คือค่าบ่งบอกครับว่าวงรีของเราเนี่ยมันรีมากหรือรีน้อยแค่นั้นเองถ้า e มีค่าเข้าใกล้1ก็รีมากเลย โอเคปะแต่ถ้า e มีค่าน้อยๆมันก็จะรีน้อยอย่างเช่น e เป็น 0.1 แม่งเกิดจะเป็นวงกลมแล้วจริงไหม e เป็น 0.5 เริ่มรี e 0.68 เริ่มรีแต่พอ e เป็น 0.95 รี <laughs> ลีลีแล้วทุกคนรีมากๆเลยโอเคป่ะยิ่งค่า e มากมันยิ่งรีน้อยงั้นความเยื้องสู่ศูนย์กลางบ่งบอกถึงความรีของวงรีนั่นเอง โอเคป่ะสรุปก็คือถ้าเรามีสมการวงรีออกมาเราต้องจัดให้อยู่รูปกำลังสองสมบูรณ์ทั้ง x และ y แล้วอีตัวเศษส่วนนั้นคือค่า a กับ b เราก็ดูดิว่าค่า a เนี้ยมันอยู่ที่ตัวแปรไหนถ้ามันอยู่ที่ตัวแปร x ค่า a ต้องมากที่สุดเนาะถ้าค่า a อยู่ที่ตัวแปร x ก็รีตามแกน x คือวงรีนอนแต่ถ้าค่า a อยู่ที่ตัวแปร y มันจะรีตั้ง โอเคป่ะตามแกน y แค่นั้นเองพอได้สมการเราก็ได้จากสมการเนี่ยจะได้ a กับ b จริงไหมเราก็ไม่แทนหา c ได้โอเคป่ะให้เรานึกถึงรูปโอเคนะแกนเอกก็คือ ระยะความยาวแกนโทคืออะไรครับความกว้างของวงรีแค่นั้นเองเอกโทแต่ไม่มีตีจากจัตวานะมีแค่เอกกับโทนะครับโอเคเนาะโอเคเนาะอ่ะจัดมาดูข้อต่อไปดูข้อต่อไป ทีนี้สิ่งที่ควรรู้นิดนึงครับนี่มาแล้วอันนี้นี่มาจากนิยามของวงรีเมื่อกี้ที่พี่พูดนะครับก็คือถ้าเกิดสิ่งนี้อันนี้ควรรู้เลยนะเพราะว่าข้อสอบพวกวิชาสามัญเนี่ยออกบ่อย แพทหนึ่งก็ออกด้วยความรู้อันนี้ออกบ่อยๆมากๆนะครับย้ำนะเขาบอกว่าเมื่อจุด P เป็นจุดใดๆที่อยู่บนวงรีระยะจากจุด P ครับคือจุด P อยู่ตรงไหนก็ได้เนี่ยไม่จำเป็นต้องอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ก็ได้ตรงไหนก็ได้ทุกคนถ้าพี่ลากนะครับจากจุด P ไปหาโฟกัสทั้งสอง เนาะ ระยะทางตรงนี้ครับทุกคนระยะทางตรงนี้ปึ้งเนี่ยพี่ขอขีดเล็กๆหน่อยระยะทางตรงนี้สีเขียวเนี่ยปึ้ง คือ PF1 บวก PF2 เนี่ยต้องมีค่าเท่ากับความยาวแกนเอกก็คือ 2A อันนี้คือเท่ากับ แกนเอก โอเคปะ อันนี้คือความหมาย สิ่งที่ควรรู้ โอเคเนาะอันนี้เป็นทริคเล็กๆและสิ่งที่ควรรู้เกี่ยวกับเรียนวงรีเลยนะโอเคเนาะไม่งงนะไม่งงนะครับอ่ะทีนี้มาดูครับตัวอย่างที่ 1 มาดูตัวอย่าง 1 เราจะมาลองอธิบายลักษณะของวงรีมาลองพอสกราฟนิดหนึ่งนิดหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าตัวอย่างที่ 1 จงอธิบายกราฟวงรีต่อไปนี้ 16x กำลัง2ครับบวก 25y กำลัง2เท่ากับ400 ทุกคนตั้งสติและจงพิจารณาสมการนี้ มันอยู่ในรูปมาตรฐานของวงรีหรือยัง ยัง เพราะรูปแบบมาตรฐานของวงรีต้องอยู่ในรูปแบบไหน ขอทวนอีกรอบหนึ่งต้องอยู่ในรูป x ลบ h กำลัง2เนาะบวกกับอะไรครับ y ลบ k ย้ำต้องเป็นบวกนะ เท่ากับ 1 และส่วนนี้อาจจะเป็น a กำลัง2ส่วนนี้อาจจะเป็น b กำลัง2ใช่ไหมหรือ b กำลัง2อาจจะไปอยู่ตรงนี้ หรือ a กำลัง2อาจจะอยู่ตรงนี้ก็ย่อมได้ โอเคปะ อันนี้เป็นเศษส่วนหรือยัง ยังบอกเป็นทำให้ขวามือสุดเป็น 1ทำไงดีครับ ขวามือสุดเป็น 400 เราหารด้วย 400 ตลอด พอหารด้วย 400 ตลอดอ่ะหารลงไป พี่ขอหารด้วย 400 ตลอดนะครับ หารด้วย 400 ตลอดทั้งสองข้างครับ ปึ้ง ปึ้งเนาะ หารเสร็จแล้ว 16 ตัด 400 เดี๋ยวมันจะกลายเป็น 25 เป๊ะ เป็นแบบนี้เป๊ะเลยทุกคนไม่เชื่อลอง และ y กำลังสองจะเป็นส่วน 16 เป๊ะ พูดง่ายคือเหมือนกับเราเอา 16 มาสลับมาใส่ตรงนี้ 25 สลับมาใส่บนตัวตรงนี้โอเคปะเพราะมันตัดกันเรียบร้อย เป็นแบบนี้อยู่ในรูปสมการวงรีหรือยังตอบดังๆอยู่แล้ว ได้จุดยอดไหมจุดยอดคืออะไรครับ h กับ k มี h กับ k ไหมไม่มีนะครับสูตรแบบนี้เราน่าจะคุ้นเคยตั้งแต่เรียนวงกลมแล้วใช่ไหม x กำลังสองเฉยๆมันก็คือ0นะ h ไม่มีเนาะนะครับเพราะจริงๆมันคืออะไรโทนนิดนึงก็ได้มันคือตัวเนี้ยจริงปะ ความหมายเหมือนกันจริงปะ เห็นไหมมันงั้น h กับ k ก็จูนจูนใช่ไหมครับจูนจูนงั้นได้จุดยอดนะจุดยอดจุดยอดจุดยอด ไม่ใช่จุดยอดโทษทีจุดศูนย์กลางครับจุดศูนย์กลาง จุดศูนย์กลางคืออะไรจุดศูนย์กลางคืออะไรทุกคนตอบดังๆ0 0ใช่ไหม โอเคทีนี้เรามาดูลักษณะวงรีดีกว่าลักษณะวงรีของเราจะเป็นรีตั้งหรือรีนอนดูที่อะไรครับดูที่อีตัวส่วนว่าตัวเลขมากมันอยู่ตรงไหนเนาะสังเกตว่าตัวเลขมากคือ25มันอยู่ที่ตัวแปร x อยู่ที่ตัวแปร x มันต้องรีนอนตามแกน x แน่ๆเลยทุกคนต้องรีประมาณนี้ โอเคปะ แล้วกีค่า a คือค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับค่า a ตอบดังๆตอนนี้เราได้ a กำลังสองเป็น25จริงไหม a ต้องมากกว่าเขานะงั้น a เดียวเป็นเท่าไหร่ครับ a เดียวตอบ5จริงไหม b กำลังสองเป็น16จริงไหมงั้น b เดียวตอบ4โอเคปะ โอเคปะงั้นจุดยอดได้ยังได้จุดยอดเนาะย่อมได้ a ย่อมได้จุดยอด จุดยอดเนาะจุดยอดคืออะไรครับจุดยอดคือ เนื่องจากมันรีตามแกน x งั้นค่าที่เปลี่ยนของจุดยอดต้องเป็นพิกัด x งั้นก็กลายเป็นเท่าไหร่บ้างครับจุดยอดคือ เอา5มาบวกเนาะก็เป็นลบ5 0กับ5 0นั่นเองโอเคปะอันนี้พิกัดแกน x จริงไหมครับ แกน x ยาวเท่าไหร่เนี่ย 2a ก็10แกนโทยาว 2b ก็8โอเคปะนะครับต่อไปอยากรู้ c c ทำไงนะ c ก็เอา a กำลัง2ไปลบ b กำลัง2จริงไหมแล้วก็ถอดรูทนะครับ อ่ะเอา25ลบ16ถอดรูทสิได้เท่าไหร่รูท9รูท9ได้เท่าไหร่ตอบดังๆ3งั้น c เป็น3ได้ c เป็น3ก็ย่อมได้โฟกัสได้โฟกัสนะครับโฟกัสคืออะไรเอ่ยโฟกัสมันก็ตามแกนจุดยอดเหมือนกันจริงไหมงั้นก็กลายเป็นเท่าไหร่ครับลบ30และ30นั่นเองได้จุดยอดทุกคน โอเคนะโอเคนะอ่ะงั้นเราพอดกราฟได้คร่าวๆแล้วทุกคนได้เท่านี้ อ่ะไปพอดกราฟพอดกราฟพอดกราฟนะครับ จุดศูนย์กลางอยู่ที่จุดศูนย์จุนจุนจุนอยู่นี่จุนจุน จุดยอดลบ50กับ50นะครับอันนี้คือลบ50แล้วกันประมาณนี้นะครับแล้วก็อันนี้คือ5จุดแล้วกัน แกนโทยาวเท่าไหร่ยาว8งั้นต้องขึ้นไปเท่าไหร่ครับขึ้นไปอีก4ตรงนี้อีก4เนาะงั้นตรงนี้จะกลายเป็น ต้องเป็น04เนาะพิกัด04ตรงนี้กลายเป็นพิกัด0ลบ4จริงปะ อ่ะวาดโฟกัสนิดนึงโฟกัสเป็นเท่าไหร่ครับโฟกัสเป็นลบ30เนาะอ่ะโฟกัสตรงนี้ f ลบ30เนาะแล้วก็โฟกัสตรงนี้อีกจุดหนึ่งเนาะ f ก็จะกลายเป็น30เนาะประมาณนี้เราก็วัดวงรีทุกคนประมาณนี้วงรีดึงโอ้ยวาดไม่ตรงวงรีดึง สมมุติว่ามันเป็นรูปทรงที่สวยงามแล้วกันนะทุกคน <laughs> นี่ได้แล้ววงรีเห็นปะ จบทุกคนจบแล้ววงรี โอเคปะได้วงรีหนึ่งอันแล้วนะครับ อ่ะทีนี้ไปดูต่อตัวอย่างที่2ตัวที่2บ้าระห่ำกันจริงๆตัวแปรอะไรมันเยอะขนาดนี้นะครับแน่นอนว่าเราต้องจัดให้อยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์ย้ำอีกทีนะอันนี้คือสมการวงรีนะทุกคนนี่ ต้องอยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์ทั้งตัวแปร x และตัวแปร y จริงปะอ่ะงั้นเราจะจัดรูปเวลาการจัดเทคนิคพี่เคยสอนจัดไปแล้วตอนเราเรียนเรื่องพาราโบลาจริงปะกำลังสองสมบูรณ์หรือวงกลมนะครับฉะนั้นเวลาเราจัดรูปเนี่ยเราต้องย้ายตัวแปรที่มันเป็นสปีชีส์เดียวกันนั่นคือ x กับ x y กับ y ให้มันติดกันก่อนแล้วมันจะแก้ง่ายนะครับนะมันจะไม่ใช่แก้มันจะจัดรูปง่ายนะครับ อ่ะ 25x กำลังสองครับบวกกับ 50x แล้วก็บวกนะครับแล้วก็บวกกับ 9y กำลังสองครับลบ 36y เนาะส่วนอีตัวที่มันไม่ติดตัวแปรไหนเลยย้ายเตะไปอีกฝั่งหนึ่งครับเป็น164โอเคเนาะโอเคเนาะเสร็จแล้ว2ตัวนี้ 25x กำลังสองกับ 50x มีอะไรเป็นตัวร่วมครับแน่นอนมี 25x ดึงมันออกมา เหลือ x กำลังสองบวกกับ 2x โอเคปะโอเคเนาะโอเคเนาะ อ่ะบวกกับ2ตัวนี้ดึง9ออกมาครับเหลือ y กำลังสองลบ 4y เนาะ อ่ะที่พี่เขียนเว้นไว้เดี๋ยวมีเลสไนแน่นอนนะครับเดี๋ยวมีเลสไนแน่นอนนะครับ หลายคนบางคนก็รู้แล้วอ๋อเดี๋ยวพี่แม่งจะจัดให้เป็นกำลังสองใช่ไหมล่ะพี่เทมใช่นะครับแต่บางคนไม่รู้อ่ะมาดูว่าทำยังไงนะครับ แน่นอนว่าเราต้องจัดให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์จริงไหมตอนนี้เรามีหน้ากำลังสองบวก2หน้าหลัง 2x มันนั่นคือ2คูณกับ x คูณ1งั้นหลังของเราต้องเป็น1กำลังสองโอเคปะงั้นเราต้องบวกเพิ่มด้วย1กำลังสองเราบวกเพิ่มด้วย1กำลังสองลงไปที่ฝั่งซ้ายเราต้องบวกที่ฝั่งขวาด้วย1กำลังสองด้วยจริงไหม จริงไหมที่บวกด้วย1กำลังสองจริงไหมจริงไหมไม่จริง หลายคนบอกอ้าวพี่ทำไมไม่จริงอ่ะก็เราบวกฝั่งซ้าย1กำลังสองเราก็ต้องบวกฝั่งขวาด้วย1กำลังสองสิเอ้า นี่ทุกคนมัน1กำลังสองก็จริงแต่ว่ามันมี25คูณอยู่มี25มันเป็นคู่คุมอยู่จริงๆเราไม่ได้บวกด้วย1กำลังสองเราต้องบวกด้วย25คูณกับ1กำลังสองซึ่งก็คือ25 get ปะ get ปะ get เนาะนะบวก25อ่ะอีกอันหนึ่ง y กำลังสองลบ 4y เป็นไงครับ มันคือหน้ากำลังสองลบ2หน้าหลัง4ตรงนี้คืออะไรครับ4ตรงนี้เขียนชัดๆมันคือลบ2คูณ y แล้วคูณกับ2แสดงว่าตัวหลังก็คือ บวกกับ2กำลังสองนั่นเอง บวกฝั่งซ้ายด้วย2กำลังสองต้องบวกฝั่งขวาด้วย2กำลังสองไหมใช่แต่ว่าต้องอย่าลืมคูณ9ด้วยนะ2กำลังสองคูณกับ9ด้วยก็กลายเป็น36ทุกคน โอเคเนาะโอเคไม่งงนะไม่งงนะทุกคน อ่ะรวมเทอมครับตอนนี้เรายุบเป็นกำลังสองสมบูรณ์ได้แว้นได้แว้นมันคือ x บวก1ทั้งหมดกำลังสองครับบวกกับ9 y ลบ2กำลังสองเท่ากับ164บวก25บวก36บวกอย่างรวดเร็วจะได้225ทุกคน เสร็จแล้วทำให้ขวามือเป็น 1 จริงไหมเอาหลอก225 หารตลอดครับทุกคน หลักการเดิม 225 หารตลอด หารมันเข้าไป หารมันเข้าไป หารปุ๊บเดี๋ยวมันจะเทคนิคไม่ต้องหารให้มันเสียเวลา เดี๋ยวอี9จะย้ายมาเป็นฝั่งนี้เนาะโอเคปะและก็อีนี่จะกลายเป็น 25 พอดี และอีนี่เป็น 1 พอดีจบเทิร์นได้เป็นสมการวงรีออกมาแล้ว ตอบดังๆ สมการวงรีที่มีจุดสกพี่เขียนจสกแล้วกัน ไม่เขียนจุดศูนย์กลางแล้วเนาะเขียนจสกแล้วกัน จุดศูนย์กลางคืออะไรครับทุกคนตอบดังๆ -1 กับ 2 นั่นเอง ทุกคนรู้ a ไหม a อ่ะอันนี้ตอบดังๆก่อน ถามทวนก่อนว่า ค่าไหนมากกว่ากันระหว่าง 9 กับ 25 25 มากกว่าจริงปะตัวเลขที่มากอยู่ที่ตัวแปร y แสดงว่ากราฟมันต้องรีตามแกน y ตาแดงอยู่ตรงนี้ ซึ่ง a คือ 25 เนาะ a กำลังสองคือ25 เนาะ a กำลังสองคือ 25 ถ้าอย่างนั้น a เดียวก็คือ 5 ครับ b กำลังสองเท่าไหร่ครับ b กำลังสองเป็น 9 แสดงว่า b เดียวตอบ 3 พอได้ a ก็รู้จุดยอด จุดยอดในเมื่อมันรีตามแกน y งั้นค่าที่เปลี่ยนต้องเป็นอะไรครับ พิกัด y นะ งั้นเอา 5 ไปบวกกับพิกัด 2 หรือไม่ก็ลบออกจากพิกัด 2 นะ อ่ะ เมื่อไปลบก็จะเป็นพิกัดลบ1กับลบ3และอะไรครับลบ1กับอะไรเนี่ย กับ 7 นั่นเองจริงไหม จริงป่ะจริงป่ะ จริงนะครับ ต่อไปได้ a กำลังสองได้ b กำลังสองย่อมหา c ได้ c หาจาก a กำลังสองลบ b กำลังสองถอดรูทจริงไหมอารมณ์เหมือนพีทาโกรัสเลยครับนะครับแต่ a มากสุดไง a ก็เหมือนก็เป็นด้านตรงข้ามมุมฉากโอเคป่ะอ่ะ a กำลังสองคือ25 25ลบ9ถอดรูทครับเป็นรูท16ย่อมได้ 4 พอได้ c เป็น 4 ย่อมได้โฟกัสจริงไหมอ่ะโฟกัสคืออะไรนะโฟกัสก็คืออะไรครับเอาโฟกัสมันก็วิ่งตามแกนจุดยอดเหมือนกันใช่ไหมตามแกนเอกเหมือนกันงั้นก็บวกที่พิกัดของ k จริงไหมก็คือ 2 นั่นเองก็กลายเป็นลบ1กับลบเท่าไหร่ครับลบ2และลบ1กับ 6 นั่นเองเป็นอันจบสิ้นทุกคน ได้โฟกัสได้จุดยอดรู้ b วาดกราฟอย่าง happy วาดกราฟครับทุกคนวาดกราฟวาดกราฟดึงอ่ะพิกัดจุดยอดเป็นเท่าไหร่ครับพิกัดจุดจุดเป็นจุดยอดชอบพูดจุดยอดติดจากพาราโบลาจุดศูนย์กลางคือลบ1 2ลบ1 2ประมาณนี้แล้วกันลบ1 2โอเคปะพิกัดจุดยอดมีอะไรไหมครับจุดยอดจริงๆแล้วอันนี้ไม่ใช่จุด <laughs> ไม่ได้พูดผิดแล้วนี้ลบ1ลบ3ไปตรงไหนลบ1ลบ3ไปลงข้างล่างไปเนาะลบ1ลบ3มีลบ1กับ7ประมาณนี้เอาคร่าวๆพอนะสเกลอาจจะไม่ได้เป๊ะนะครับสเกลไม่ได้เป๊ะนะลบ1กับ7ตัวข้างๆกระเถิบไปที่ไหนครับกระเถิบไปอย่างละ3ใช่ไหมงั้นค่าที่กระเถิบต้องเป็นพิกัดของ x จริงไหมครับกระเถิบไปตรงนี้เนาะพิกัดของ x กระเถิบไปก็กลายเป็น 2 กับ2เนาะแล้วก็พิกัดกระเถิบไปอีก3ใช่ไหมก็จะกลายเป็นเท่าไหร่เนี่ยลบ4กับ2โอเคปะกระเถิบไป3โอเคกระเถิบไป3ได้เนาะงั้นวงรีเราได้ไหมครับคร่าวๆเอ้าลืมโฟกัสทุกคนโฟกัสตรงนี้แล้วกันเนาะโฟกัสประมาณนี้โฟกัสเป็นอะไรบ้างเนี่ยลงนี้ f จะกลายเป็นลบ1 6เนาะกับ f ตรงนี้นะครับอีก f 1ก็จะกลายเป็นลบ1ลบ2เนาะลบ1ลบ2โอเคงั้นวาดวงรีอย่าง happy แล้วสมมติว่าเป็นวงรีที่มันสวยสดงดงามแล้วกันโอเคปะ โอเคเนาะโอเคเนาะนะครับเสร็จสิ้นเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วทุกคนได้สมการวงรีออกมาแล้วสวยงามแบบนี้ เสร็จสิ้น โอเคเนาะแล้วเรียนกับพี่เป็นประจำทุกครั้งครับจะต้องมีฝึกพลังยุทธเพื่อให้น้องเนี่ยมีวิชาการ อาวุธที่เก่งกล้าเพื่อจะไปฟันโจทย์ในสนามรบได้เฉียบขาดชงเชงชงเชงนะครับมา อันนี้เป็นข้อสอบเข้าโควต้ามช.ปี41นะปีนั้นพวกเราเกิดกันหรือยังพี่อายุวันกี่ขวบวะเนี่ยพี่เกิด35นี่41พี่วัน6ขวบนะครับ6ขวบกำลังน่ารักเลยกำลังตัวเล็กๆกำลังซนใช่ไหม <laughs> มาดูโจทย์ว่าไงเขาบอกว่าวงรีวงหนึ่งครับมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุด20เอ้ย2ไม่ใช่20 21ทุกคน21โฟกัสจุด1อยู่ที่จุดลบ61โฟกัสจุด1อยู่จุดลบ61และมีเส้นตรง x เท่ากับ12เป็นเส้นสัมผัสทุกคนเส้นตรง x เท่ากับ12นะครับ เป็นเส้นสัมผัส เป็นเส้นสัมผัสอุ้ยทำไมมันไฮไลท์เข้มจังเลย โอเคนะครับณจุดยอดเป็นเส้นสัมผัสณจุดยอดด้วยจุดหนึ่งของวงรีวงนั้นจุดยอดจุดหนึ่งเนาะจุดยอดวงรีมี2อันไงนะครับเสร็จแล้วก็ถามจงหาความยาวแกนโทหาความยาวแกนโทโจทย์ต้องการอยากจะทราบความยาวแกนโทครับความยาวแกนโทหาอะไรนะ ความยาวแกนโทก็คือ 2b จริงไหมหา 2b เนาะ ว่า 2b คืออะไรแสดงเราต้องรู้ค่า b อ่ะทีนี้วาดเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นดีกว่าครับทุกคน สมมติว่าพี่ก็มีกราฟมา1กราฟปลึงวาดกราฟ1กราฟเนาะประมาณนี้แล้วก็มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุด21 21ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ จุด21เสร็จแล้วโฟกัสจุด1เนี่ยอยู่ที่จุดลบ61ลบ61ก็ไปนี่เลยฟัง จากจุดนั่นเนาะลบ61โอเคปะ และมีเส้นตรง x เท่ากับ12คำว่าเส้นตรง x เท่ากับ12แสดงว่ามันต้องอยู่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา ฝั่งขวาแน่นอน แน่นอนเนาะนี่ทุกคนสังเกตให้ดีนะจุดยอดอยู่ที่21อ่ะ21เนาะแล้วโฟกัสอยู่ที่ลบ61สังเกตไหมค่าอะไรที่ไม่เปลี่ยนค่าที่ไม่เปลี่ยนก็คือค่า y แสดงว่าค่า x มันเปลี่ยนมันต้องวิ่งตามแกนนอนแน่นอนงั้นวงรีของเราต้องมีลักษณะแบบนี้แน่นอน นี่วิธีการเดานะทีนี้ต่อไปต่อครับมีเส้นตรง x เท่ากับ12ด้วยนะครับงั้นถ้าพี่วาดกราฟเอาคร่าวๆแล้วกันถ้าพี่วาดกราฟของวงรีมันก็จะเป็นประมาณนี้ มีจุดยอดเนาะปึ้งประมาณนี้เนาะ โอเคปะโอเคปะโอเคปะได้เนาะได้เนาะ ตรงนี้ยาวเท่าไหร่เนี่ยทุกคนจาก2ไปยังลบ6ยาวเท่าไหร่ ตอบดังๆยาว8ปะ8เนาะ แสดงว่า c เป็น8แล้วทุกคนนี่ได้ c แล้ว c เป็น8แล้วโอเคปะโอเคปะทีนี้เขาบอกว่ามีเส้นตรง x เท่ากับ12เส้นตรง x เท่ากับ12เป็นเส้นตรงที่เป็นแกนดิ่งจริงปะ ก็เป็นเส้นนี้ x เท่ากับ12ปึ้ง เป็นเส้นสัมผัสณจุดยอดจุดหนึ่งแน่นอนมันต้องสัมผัสแตะนี้ตรงนี้ x เท่ากับ12แล้วพี่ถามก่อนอีจุดตรงนี้ที่มันแตะเนี่ยที่จุดยอดมันจะต้องเป็น x เป็น12 1แน่ๆจริงไหม จริงเมื่อเรารู้ว่าตรงนี้เป็นจุด12 1อีตรงนี้ก็รู้จริงไหมรู้ความยาว a a เป็นเท่าไหร่ครับ a เป็น10นั่นเองคือ a คือความยาวจากจุดยอดไป เก็ตปะ รู้ c รู้ a ไปแทนค่าหา b ได้ไหมได้ จากอะไรครับจากเรารู้ว่า a กำลังสองเนาะเท่ากับ b กำลังสองบวกกับ c กำลังสองครับ a เดียวเป็นเท่าไหร่ a เดียว a กำลังสอง a เดียวคือ10 a กำลังสองคือ100เนาะ b ไม่รู้เดี๋ยวเราต้องการจะหา c กำลังสองเป็น8กำลังสองเนาะเอา100นะครับไปลบ8กำลังสองเอา100ลบ64อ่ะเขียนแบบนี้ อันนี้คือ b กำลังสองเนาะ เหลือ36เท่ากับ b กำลังสองงั้น b เดียวตอบ6ครับได้มาแว้นโจทย์ต้องการความยาวแกนโทแกนโทเท่ากับ 2a ไอ้ 2b ดังนั้นแกนโท ยาวเท่าไหร่ครับ 2b เท่ากับ2คูณ6คือ10จ้องหน่วยเป็นอันเสร็จสิ้นจบเทอมโอ้โหคลิปนี้ยาวมากเกือบครึ่งชั่วโมงทุกคนแต่อยากให้ทุกคนเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งนะครับโอเคเนาะตอบ12หน่วยเป็นอันเสร็จสิ้นทุกคนเป็นไงครับไม่ยากโอเคปะนะครับ ก็หมั่นทบทวนนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปย้อนหลังก็สามารถไปดูย้อนหลังได้จาก YouTube ช่องเดียวกันเลยครับว่าคณิตมันโคตรง่ายเนาะเพจก็ว่าคณิตมันโคตรง่ายไปค้นในวิดีโอได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะเรียนแต่เรื่องแรกตอนม.4 เรื่องเซตไปเลยครับพี่ลงเป็นประจำทุกวันมีทุกหัวข้อเรื่องนะครับหรือถ้าน้องอยากให้พี่ทำคอนเทนต์หรือวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องไหนพิมพ์ในคอมเมนต์ได้เลยนะหรือทัก inbox มาก็ได้ครับโอเคเนาะและถ้าชอบคลิปดีแบบนี้นะครับชอบวิดีโอดีแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้หน่อยให้กำลังใจหน่อยครับแล้วก็กด Subscribe ที่ช่อง YouTube นะครับกดสั่นกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปที่พี่ลงเป็นประจำทุกวันนะครับใน Facebook ก็กด See First จะได้ไม่พลาดทุกคลิปครับฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันเพื่อนๆด้วยนะครับวันนี้พี่ลาไปก่อนแล้วครับทุกคนขอให้ทุกคนสนุกไปกับการเรียนคณิตศาสตร์ครับพี่ครูพี่เทมลาไปก่อนครับบ๊ายบายดูแลสุขภาพด้วยรักทุกคนครับจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายครับบ๊ายบาย